คือผมก็ได้ฝากการบ้านไปยังคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยสองข้อในฐานะเนี่ยเขาเป็นสะใภ้คนนคร ก็อย่างน้อยๆก็เอาทำให้บ้าน แม่ผัวบ้านพ่อผัวหน่อยนะมันไม่ใช่ว่าไปถ่ายรูปแล้วก็ไปแจกถุงยังชีพแล้วกลับเออมันต้องพูดอะไรให้ไอ้คนภาคใต้มีความหวังบ้างผมก็เลยกลัวว่าเขาไม่มีอะไรที่จะเสนอต่อคนภาคใต้ผมก็ฝากการบ้านไปว่าหนึ่งทั้งประเทศมีภาคเดียวเท่านั้นที่ยังไม่มีคือภาคใต้ เออถ้าคุณบอกว่าโอ้ยภาคใต้มันมีภูเขามีอะไรเยอะโอ้สมัยนี้ภูเขาไม่มีปัญหาในการก่อสร้างแล้วมันเจาะทะลุปูโปร่งหมดแล้ว
นี่ในฐานะที่เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วคุณอิ๊งก็ลงไปที่พื้นที่
ฮะ
และเห็นเป็นสะใภ้
ครับ
ของคนนครศรีธรรมราชด้วยถูกไหมคะ
ฮะ
เพราะสามีก็เป็นคนนคร
ใช่ ใช่
มีอะไรอยากจะฝากการบ้านถึงนายกบ้างคะ
คือผมก็ได้ฝากการบ้านไปยังคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยสองข้อในฐานะเนี่ยเขาเป็นสะใภ้คนนคร ก็อย่างน้อยๆก็เอาทำให้บ้าน แม่ผัวบ้านพ่อผัวหน่อยนะเออผมก็ฝากไปจริงๆสองข้อเนี่ยผมก็คิดว่าเขาไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไปถ่ายรูปแล้วก็ไปแจกถุงยังชีพแล้วกลับเออมันต้องพูดอะไรให้ไอ้คนภาคใต้มีความหวังบ้างผมก็เลยกลัวว่าเขาไม่มีอะไรที่จะเสนอต่อคนภาคใต้ผมก็ฝากการบ้านไปว่าหนึ่งเนี่ย เอ่อเรื่องน้ำท่วมในภาคใต้มันท่วมบ่อยมาก เออและท่วมปีเว้นปีปีเว้นปีเพราะรัฐบาลเนี่ยก็ต้องทำโครงการเพื่อจะแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยให้มันยั่งยืนเออเพราะว่าพื้นที่ภาคใต้เนี่ยการแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยมันง่ายกว่าพื้นที่ในภาคอีสาน เพราะภาคอีสานถ้าน้ำท่วมปั๊บเนี่ยว่ากว่าจะระบายน้ำลงแม่น้ำโขงได้เนี่ยมันผ่านหลายจังหวัด แต่ว่าภาคใต้เนี่ยมันสองฝั่งเป็นทะเลอันนี้อ่าวไทยอันนี้อันดามัน แล้วก็ทำที่ระบายลงทะเลมันแล้วมันใกล้ด้วยมันไม่ไกลมากระดับร้อยกว่ากิโลแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องหามาตรการในการที่จะแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยให้มันยั่งยืนผมก็เลยฝากเขาไว้ กับส่วนที่สองที่ผมฝากคุณอุ๊งอิ๊งไว้ก็คือว่า เรื่องเอ่อเรื่องถนนลงภาคใต้ คือพอน้ำท่วมปั๊บเนี่ยเราพอมอนิเตอร์ข่าวเราจะเห็นว่าที่ชุมพร น้ำจะท่วมถนนโอ้ระดับ เมตรสองเมตรและระยะทางก็สักกิโลสองกิโลห้ากิโล รถไปไม่ได้ติดยาวเหยียดเป็นสิบกิโล ผมก็บอกเขาว่า ภาคใต้เนี่ย ถนนลงภาคใต้มันมีเส้นเดียวคือเส้นเพชรเกษม เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติหรือเกิดอะไรเกิดการชุมนุมเกิดม็อบอะไรถ้าเขาปิดถนนปั๊บเนี่ยเป็นอัมพาตทันทีไปไม่ได้ ผมก็บอกว่าเขาเนี่ยควรจะ ทำถนนเพื่อเป็นทางเลือกอีก ผมก็ยกตัวอย่างว่าหนึ่งเนี่ยทำทางหลวงอีกเส้นหนึ่งคู่ขนานกับเพชรเกษมเนี่ยนะเออแล้วไปแล้วก็เผื่อเพื่อถ้าอีกเส้นเพชรเกษมเดิมมันมีปัญหาก็มาสายใหม่เสียเพชรเกษมสายใหม่เสียอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้ก็ก็ทำเสีย กับสองเนี่ยผมบอกว่า ในขณะที่ภาคอื่นเนี่ยเขามีมอเตอร์เวย์กันหมดแล้วนี่ขนาดว่าไปกาญจนบุรีมอเตอร์เวย์ก็จะเสร็จอยู่แล้วอะแต่ว่าภาคใต้มันยังไม่มีมอเตอร์เวย์ผมก็บอกว่าคุณทำมอเตอร์เวย์ภาคใต้หรือไม่คุณจะทำตั้งแต่สะเดามาก็ได้เพราะมาเลเขาทำมาจ่อที่สะเดาแล้วไงมอเตอร์เวย์เขาอะเพราะเราต่อจากสะเดาขึ้นมาเลยไล่ขึ้นมามาถึงกรุงเทพเพราะมันจะได้เชื่อมมาเลเซียแล้วมันก็เป็นทางเลือกให้คนใต้ได้ใช้มอเตอร์เวย์แล้วได้เสียตังค์คนใต้ก็พร้อมจะเสียตังค์อยู่แล้วเออแล้วทั้งประเทศมีภาคเดียวเท่านั้นที่ยังไม่มีคือภาคใต้
ใช่ค่ะ
เออถ้าคุณบอกว่าโอ้ยภาคใต้มันมีภูเขามีอะไรเยอะโอ้สมัยนี้ภูเขาไม่มีปัญหาในการก่อสร้างแล้วมันเจาะทะลุปรุโปร่งหมดแล้ว